ໂອເຄ ທຸກຄົນ ຊາວ Tibiame ທຸກໆຄົນເດີເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມາ ອະຊິມາຫຍັງວະ ກູລືມ ເອີເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາຣີວິວລະຫັດຂອງນ້ອງຄົນໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວເຮົາຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງເລີຍເດີ ມັນຈະເປັນໂລສິບເອັດ ເພິ່ນວ່າຣີວິວຂາຍເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນວ່າຄາລິນລະ ໂອເຄ ເຮົາກໍຈະມາຣີວິວໃຫ້ເນາະ ໂອເຄ ກັດເຂົ້าໄປເລີຍ ໂອເຄ ດຽວໃສ່ລະຫັດແປັບໜຶ່ງທຸກຄົນ
Okay.
ໂອ້ຍ ລືມເຊຟແປັບໜຶ່ງ ຂໍເຊຟກ່ອນທຸກຄົນເລີຍ ໄອ້ສັດເອີຍ ຂໍໂທດດີເວົ້າຄຳຫຍາບ ມັນເປັນຄາແຣັກເຕີເນາະ ແຕ່ຊີວິດຕົວຈິງບໍ່ເວົ້າຊີ້ເນາະ ໂອເຄ ອັບເດດຫານີ້ຄືວ່າແອັບຕອນນີ້ວະ ປິດກ່ອນ ໂອເຄ ທຸกคนเข้าไปเลย อัปเดตแล้วแล้ว ใครสนใจเนาะใครสนใจเนาะ อย่าลืมเด้อทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แชทถามเลยเนาะ โอเค มีชุดแพทอีกเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห เวลสี่ เวลสี่สามทุกคน เวลสี่สาม เอาคนเข้าค้างก่อนทุกคน โอ้ fuck what the fuck ไอ้เหี้ยขายแมงมันจงไว้ฟักว่ะ ในการเป็นคาแรคเตอร์ด้วยน้องเด้อ ถ้าได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าว่าให้ไอเด้อ คาแรคเตอร์เป็นสิในโทรศัพท์ใน YouTube นะเนาะ ไว้เครื่องก็จะมีซัมนี่แต่บ่มีเครื่องจุดเก้าเนาะ เออก็บ่เป็นหยังพอลิ้นได้เนาะ โอ้จุดเก้าแม่นติ มีเก้าเก้าอีก ไม่ธรรมดาน้องชาย แต่ว่าก็ผ้าเพิ่นจะขายเท่าใดวะเพิ่นสิถามให้แม่นไปถามเอาเอง โอเคทุกคน ถ้ามาคลิปถ้ามักอ่ารหัสนี่ก็ลืมทักไปเฟซนี้เลยทุกคน เออเนาะทักไปเฟซนั่นแหละทุกคน เออ โอเคเนาะเฮาก่อนอื่นเราจะมาเบิ่งสัตว์เลี้ยงเลยเนาะเกาะเราก็จะเบิ่งซั่นนี้แหละ โอเคอ๋อรีวิวเนาะ มันจะใส่วิวเกาะห้าห้าได้เนาะทุกคนเนาะให้ตีห้าหกโอเค ต่อมาจะเป็นอันของทางด้านของอ่าอาชิเตกหรือแสนปลาย เอออาชิเตกเนาะ แล้วก็อัพสกิล เบิ่งซีบ่คือนะทุกคน เราจะเปิดให้เบิ่งอยู่นี่เลย โอเคเนาะ สกิลก็จะมาประมาณนี้ อันนี้ขั้นสิบเนาะตัวนี้เนาะ อืม แล้วตัวนี้ขั้นอย่างเบิ่ง ให้ขั้นห้าเนาะ โอเค ต่อไปเราจะไปเบิ่งสัตว์เลี้ยงเนาะ โอเค เอาประวัติก่อนซะ อย่างน้อยก็สูงสุดแม่นเสือเขียวดาบเนาะ โหดห้องแม่นแอนเดอร์ซิน ถ้าใครสนใจทักไปเฟซนี้ เออเนาะ ต่อมาก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง โอ้โห สัตว์เลี้ยง อี วี อี เนาะ ยังบ่เคยไผยังบ่เคยอันรีวิวรหัสที่มันมีรหัสมีสัตว์เลี้ยง อี วี อี เนาะ ขอเบิ่งหน่อยหนึ่งละกันนะครับ มาคำมาเคิบอย่างประเทศลาวนี่จังได๋ก็ดราม่าอีก มีคลิปหนึ่งทุกคนคอยเว้าไทยทุกคนดราม่าแฮงขนาด อันนี้ก็ยอม